สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Nissan teana 250 XV top สุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2009 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 319,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 7,000 บาทเองนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ คันนี้ top สุดมีมูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ไฮโซหรูหรามากๆเลยนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ Nissan teana 250 XV V6 เกียร์ออโต้ปี 2009 นะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 319,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 7,000 บาทนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีมูนรูฟไฟฟ้านะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามี memory 2 จุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ push start นะคะ ม่านไฟฟ้าหลังค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX CD แล้วก็ VCD นะคะ ระบบสัมผัสค่ะ หรูหรากว้างขวางนั่งสบาย น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ด้านหลังกว้างค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ มูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าค่ะ ไฮโซสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ 319,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ นั่งสบายสุดๆเลยค่ะด้านหลัง แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ เป็นรถที่ขับดีสุดๆเลยค่ะ คิ้วโครเมียมรอบคันนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Full Option เลยค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะ โทรปรึกษาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะเครื่อง V6 นะคะ เป็นรถเครื่องเดิมเลยนะคะ เครื่อง 2,500 ซีซีค่ะ เครื่องแรงสุดๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบาย Full Option นะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Nissan teana 250 XV V6 เกียร์ออโต้ปี 2009 ค่ะ มีมูนรูฟไฟฟ้าด้วยนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แอมจะมารีวิวรถให้ดูกันทุกวันเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ